คดีนี้ไปดูกันเที่ยวงานบั้งไฟที่อะไรอะไรก็เกิดได้ วุ่นวายด้วย
ร้อยตำรวจเอกฉลองศิลาย้อยรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลคลองตันชุมชนก็จัดงานหารายได้มีการแสดงสินค้าออกร้านต่างๆก็ขอความร่วมมือมาให้จัดกำลังเจ้าที่ตำรวจ
พี่คนนี้เป็นอาสามาช่วยดูแลความเรียบร้อยงานบุญบั้งไฟ ก็อาสาไปทำหน้าที่สำคัญครับ หน้าที่อะไรไปดูครับ
พี่ครับ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงไอ้พวกกรีดกระเป๋านะครับ เดี๋ยวผมจะใช้โทรโข่งเนี่ยประชาสัมพันธ์ให้ พี่น้องเขาเนี่ยระมัดระวังเรื่องกระเป๋า ดังนั้นปีนี้ผมรับรองได้แล้วครับว่าไม่มีใครโดนกรีดกระเป๋าแน่นอนครับ
ดีดำเนินการไป
เยี่ยมเลยพี่สุดยอด โอ้โหบั้งไฟก็สุด
มันใจชั่วใจโจรนะครับ เอาพี่น้องครับพี่น้องพี่น้อง อย่าเผลอนะครับอย่าเผลอช่วงที่จังหวะที่เขาจุดบั้งไฟนะครับพี่น้องจะเผลอนะครับ
เฮ้ยนั่นมันจะกรีดแล้วมันจะกรีดแล้วมันจะกรีดแล้ว
เดี๋ยวไอ้พวกมิจฉาชีพนะครับจะอาศัยจังหวะเนี้ยมากรีดกระเป๋าพี่น้องนะครับดังนั้นต้องระวังนะครับเอากระเป๋าไว้ข้างหน้าครับอย่าเอาไว้ข้างหลังล่อใจพวกมิจฉาชีพนะครับ
นี่ไงนี่ไงมันกรีดไม่ได้เลยโอ้โหดีมากแบบนี้เองถูกต้องเลยครับ
ไม่งั้นอาศัยจังหวะนี้กรีดแน่นอนครับอย่าลืมครับอย่าลืมอย่าเผลอครับอย่าเผลอ
สุดยอด
ระมัดระวังกระเป๋านะครับ มิจฉาชีพจะอาศัยช่วงจังหวะนี้นะครับกรีดกระเป๋าของพี่น้องนะครับ
เฮ้ยมันจะกรีดแล้วมันจะกรีดแล้ว เฮ้ย
ระวังนะครับต้องระวังไว้ดีนะครับพี่น้องครับ
นี่เลยกรีดไม่ได้เลยโอ้โหสุดยอดอาสาครับวันนี้ไอ้โจรแกฟลาวแล้ว
อย่าเผลอนะครับอย่าเผลอช่วงที่จังหวะที่เขาจุดบั้งไฟนะครับพี่น้องจะเผลอนะครับ เดี๋ยวไอ้พวกมิจฉาชีพนะครับจะอาศัยจังหวะเนี้ยมากรีดกระเป๋าพี่น้องนะครับดังนั้นต้องระวังนะครับเอากระเป๋าไว้ข้างหน้าครับอย่าเอาไว้ข้างหลังล่อใจพวกมิจฉาชีพนะครับ
กรีดใครก็ไม่ได้ครับเขาระวังตัวกันหมดเพราะพี่อาสาเขาประกาศเนี่ย
ไม่งั้นอาศัยจังหวะนี้กรีดแน่นอนครับอย่าลืมค่รับอย่าลืมอย่าเผลอครับอย่าเผลออย่าปล่อยให้โจรมันกรีดกระเป๋าท่านได้นะครับ
แม เฮ้ยพี่อาสาพี่อาสาเฮ้ยมันมองมันมองเฮ้ยพี่มันกรีดมันกรีดมันกรีดพี่แล้วพี่อาสาโดนแล้วโดนแล้ว
อย่าปล่อยกระเป๋าทิ้งไว้ข้างหลังเด็ดขาดครับมันชั่วใจโจรครับพี่น้อง ไม่งั้นน่ะ มันจะมากรีดกระเป๋าท่านนะครับ พี่น้องครับอย่าลืมครับ ระมัดระวังด้วยครับ
โอ้โหมันเอาไปแล้วโอ้โหกระเป๋านาฬิกาหมดเลยหมดเลย
มันใจชั่วใจโจรนะครับ แล้วมันก็เอาทรัพย์สินในกระเป๋ามันกรีดแล้วมันเอาทรัพย์สินในกระเป๋าท่านไปได้นะครับ
โอ้โทรศัพท์ด้วยโอ้พี่ดูบ้างมัวแต่เตือนคนอื่น
จะโดนกรีดแล้วมันก็จะเอาทรัพย์สินของท่านไปท่านก็จะเหลือแต่กระเป๋าแบบนี้ นี่
ทะลุเลย
หมดกันกระเป๋าโดนกรีดเฮ้ยมีอะไรมีอะไร กระเป๋าโดนกรีด กระเป๋าโดนกรีดโจร ใครมาเอากระเป๋า
หนีไปแล้วนะ
ใครมากินกระเป๋าครับเอาของข้ามาคืนเดี๋ยวนี้
เฮ้ยพี่เฮ้ยพี่อย่าพูดดังงี้ดิเฮ้ยอายเขาเตือนคนอื่นเขาทั้งงานไม่มีใครเขาโดนเลยมีพี่โดนอยู่คนเดียวเนี่ยไม่น่าพูดอะไรอีกแล้วนะเอาไปสองคำเจ็บใจ
อาสาสมัครวิ่งกระหืดกระหอบมาหันหลังให้ผมดูว่าเนี่ยดูผมโดนกรีดกระเป๋าข้างหลังไปเนี่ยหายหมดเลยไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนใบขับขี่เงินที่อยู่ในกระเป๋าก็เป็นอาสามาช่วยกันดูแล ในงานโดนซะเองโดนกรีดกระเป๋าซะเอง
คุณอาสาโดนครั้งนี้ก็มีข้อดีนะ ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ต้องระวังไม่ให้เป็นแบบนี้ไง
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกฉลองศิลาย้อยรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.คลองตันเจ้าของเรื่องอาสาโดนกรีดกระเป๋า